พระเอกไมกี้ปณิธานตึงมาทั้งเรื่องแล้ว ล่าสุดเตรียมเปิดโหมดเด็กดีกับคุณแม่มาดามเคทพี่มาช่า บอกเลยว่าเคมีแม่ลูกได้ร้อยเต็มร้อยไปเลยค่ะ คาทาพระเอกไมกี้ปณิธานยอมวางความดื้อกลับมาที่สโมสรเอสพลาซ่าอีกครั้ง เพื่อมาหาแม่เคทพี่มาช่า หลังตัดขาดความสัมพันธ์แม่ลูกกันมานาน โดยครั้งนี้หอบทุกความห่วงใยมาเคลียร์ใจ อยากให้แม่มีความสุขในทุกเส้นทางที่เลือก เป็นอีกหนึ่งฉากที่ไมกี้ได้ใจพี่ชา สร้างเคมีแม่ลูกเปิดโมเมนต์สายใยสายสัมพันธ์เหนียวแน่นอบอุ่นทำทีมงานใจฟูรอบกอง ห้ามพลาดฉากสุดประทับใจของเคทกับคทาในหวานรักต้องห้ามค่ะ
ตัวคทามาหาแม่จริง ๆ คือรักแม่ครับ แล้วไม่ได้เจอแม่นานแล้วซีนนี้ก็คือเหมือนมาบอกให้แม่ว่าแบบเออให้แม่เลือกความสุขตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยครับตัวคทาเองก็อยากเห็นแม่มีความสุขเหมือนกัน
แม่ก็ยังนึกไม่ถึงว่าเออลูกจะกล้ามาบอกขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพูดแล้วแม่จะตัดสินใจยังไงอะไรเงี้ย
เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อ
<laughs> ใช่
ก็ฝากด้วยนะครับ